สำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ใบแบบเล็กๆนะคะ คือไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปสามารถใส่ iPhone สิบสาม Pro Max ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมสายสะพายข้างที่สามารถถอดออกได้นะ ตัวสายสะพายข้างเขาก็จะเป็นสายแบบกึ่งหนังกึ่งโซ่แบบนี้นะคะ เวลาสะพายแล้วก็จะประมาณนี้อ่ะ ใบเขาก็เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนะ ตัวสายสามารถปรับระดับได้นะ นุ่นยังไม่ได้ปรับนะคะ ก็สามารถทำให้สูงขึ้นมาอีกนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกนะคะว่าลูกค้าอยากไว้ประมาณไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวกระเป๋าด้านหน้าเขาก็จะมีช่องเล็กๆให้หนึ่งช่องนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังนะคะ ข้างหลังของเขาเนี่ยเขาจะเป็นช่องโล่งๆเหมือนกันนะคะ แต่ตัวของเขาตรงนี้เขาจะเป็นดูดนะคะ เป็นแบบดูดแบบนี้นะคะ คือลูกค้าก็สามารถใส่สิบ สิบสาม Pro Max ได้นะคะ ใส่เข้าไปนะ ข้างในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็มีช่องเล็ก ให้ฝั่งนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ช่องใส่บัตร ให้ฝั่งนี้หนึ่งช่องนะคะ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแค่นี้ คือเขาจะเล็กๆ แต่ว่าก็ใช้งาน ได้หลายอย่างนะคะ ก็ใส่โทรศัพท์ใส่กุญแจใส่อะไรได้นะคะ ส่วนขนาดของใบนี้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ นุ่นวัดจากตรงกลางนะ ความสูงเขาประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ โดยประมาณนะเจ็ดนิ้วนะคะ การวัดก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ ส่วนตัว ฐานกระเป๋าตรงนี้นะคะ ประมาณหกนิ้วครึ่งนะ เกือบเกือบเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ สามารถลองดูลองชมได้นะคะ ลูกค้าสามารถทำเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะทำเป็นสายสะพายข้างก็ได้ ถ้าลูกค้าไม่ชอบตัวสายสะพายข้างสามารถถอดออกได้ทั้งสองข้างนะคะ ก็ นี่นะคะ ใครสนใจลองดูลองชมได้นะคะ